วันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 วันนี้จะพูดเรื่อง พระติสสเมตเตยะเถระ ผู้ทูลถามปัญหาเป็นคนที่สอง พระติสสเมตเตยะเถระเล่าไว้ภายหลังบรรลุพระอรหันต์แล้วว่า ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระพระองค์นั้น พระเถระนี้เป็นดาบสชื่อโสภิตะ บริโภคผลไม้ที่หล่นเอง อาศัยอยู่ซอกเขา วันหนึ่ง ดาบสผู้กำลังแสวงหาทางไปพรหมโลก ได้หาฟืนมาสุมเพื่อจุดไฟบูชาเพลิง วันนั้นพระพุทธเจ้าปทุมุตตระเสด็จเข้ามาหาแล้วตรัสถามว่า ทำอะไรอยู่หรือท่านผู้มีบุญมาก ขอท่านจงให้ฟืนสำหรับก่อไฟแก่เราบ้าง เราจะบำเรอไฟ ความบริสุทธิ์จะได้มีแก่เรา ดาบสทูลว่า ท่านผู้เจริญดี ท่านคงเข้าใจเทวดาดี เชิญท่านเอาฟืนไปเถิด พระพุทธเจ้าทรงถือฟืนไปวาง ทรงจะก่อไฟให้ลุกโพลง แต่ไฟไม่ติดเพราะทรงทำปาฏิหาริย์ หมายให้ดาบสเกิดความฉงนว่าฟืนของตนเป็นอะไรไป ตรัสว่าไฟของท่านไม่ลุกโพลง เครื่องบูชาของท่านไม่มี การบำเรอไฟของท่านไร้ประโยชน์ เชิญท่านบำเรอไฟของเราบ้างสิ ดาบสทูลถามว่า ข้าแต่ท่านผู้มีความเพียรมาก ไฟของท่านเป็นเช่นไร ขอจงบอกไฟของท่านแก่ข้าพเจ้า เราจะได้บูชาไฟร่วมกัน ตรัสว่า การบูชาของเราบูชาด้วยเหตุผล3ประการคือ 1. เพื่อดับธรรมที่เป็นเหตุ 2. เพื่อเผากิเลส 3. เพื่อละความริษยาและความตนี ดาบสทูลถามว่า ข้าแต่ท่านผู้มีความเพียรมาก ท่านเป็นคนเช่นไร มีตระกูลอย่างไร ข้าพเจ้าชอบใจอาจาระ คือมารยาทและข้อปฏิบัติของท่านมาก ตรัสตอบว่า เราเกิดในตระกูลกษัตริย์ ถึงความสำเร็จแห่งอภิญญา สิ้นอาสวะทั้งปวงแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก ดาบสทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ส่องแสงสว่าง ทรงกำจัดความมืด ถ้าท่านเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ข้าพระองค์ก็ขอนอบน้อมพระองค์ เพราะพระองค์เป็นผู้ทำที่สุดทุกข์ ดาบสจึงปูหนังสัตว์ถวาย พระพุทธเจ้าประทับนั่ง แล้วดาบสรีบไปยังภูเขา เก็บผลมะพร้าวใส่หาบจนเต็ม นำผลคลุกเคล้ากับน้ำผึ้งถวายให้เสวย พระพุทธเจ้าเสวยแล้วประทับนั่งอยู่ในอาสม ตรัสพยากรณ์ว่าผู้นั้นจักครองเทวสมบัติ25ชาติ และจักเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพันชาติ เขาจักเป็นผู้คงแก่เรียน ทรงมนต์ จบไตรเพท เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วจักเป็นพระอรหันต์ ส่วนอดีตชาติที่บวชเป็นภิกษุ ร่วมกับศิษย์คนอื่นๆ ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ จนถึงชาติสุดท้ายที่เกิดในสกุลพราหมณ์ กรุงสาวัตถี และการเดินทางเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลถามธรรมที่ปราสา นกะเจดีย์นั้นได้กล่าวแล้วตอนต้น ครั้นอชิตมานพ ถามปัญหาจบแล้ว โมคราชมานพ พยายามจะถามเป็นลำดับที่สอง แต่พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าอินทรีย์ของโมคราชยังไม่แก่กล้า จึงตรัสห้ามว่าดูก่อนโมคราช ท่านจงหยุดก่อน คนอื่นจงถามเถิด ลำดับนั้นติสสเมตเตยยมานพทูลถามว่า ใครชื่อว่าเป็นผู้สันโดษในโลกนี้ ความหวั่นไหวทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ใคร ใครรู้ชัดส่วนสุดทั้งสองด้านแล้ว คือทุกข์เป็นส่วนสุดด้านหนึ่ง สมุทัยเป็นส่วนสุดด้านหนึ่ง ไม่ยึดติดในท่ามกลาง ด้วยมันตาคือปัญญา พระองค์ตรัสเรียกใครว่าเป็นมหาบุรุษ ใครล่วงพ้นเครื่องร้อยรัดในโลกนี้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า 1. ภิกษุ ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นโทษในกามทั้งหลายแล้ว ประพฤติมรรคพรหมจรรย์ ชื่อว่าเป็นผู้สันโดษ 2. ภิกษุมีตัณหาปราศจากไปแล้ว มีสติทุกเมื่อ รู้ธรรมทั้งหลายแล้ว ดับกิเลสได้ ภิกษุนั้นชื่อว่าผู้ไม่หวั่นไหว ด้วยตัณหาและทิฏฐิ 3. ภิกษุนั้นชื่อว่ารู้ชัดส่วนสุดทั้งสองด้านแล้ว ไม่ยึดติดในท่ามกลางด้วยมันตา หมายถึงปัญญา เราเรียกภิกษุนั้นว่าเป็นมหาบุรุษ 4. ภิกษุนั้นชื่อว่าล่วงพ้นเครื่องร้อยลัด คือตัณหาในโลกนี้ได้ จบพระธรรมเทศนา ติสสะเมตเตยะและศิษย์ 1,000 คน ตั้งอยู่ในพระอรหันต์ ส่วนคนอื่นอีกหลายพัน เกิดดวงตาเห็นธรรม แล้วบวชด้วยเอหิภิกขุ ท่านยกตัวอย่างการรู้ชัดส่วนสุดสองด้านว่า ผัสสะเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง เหตุให้เกิดผัสสะเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง ความดับผัสสะเป็นท่ามกลาง อดีตเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง อนาคตเป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง ปัจจุบันเป็นท่ามกลาง ดังนี้เป็นต้น ปัญญาท่านเรียกว่ามันตา ได้แก่ความรู้ทั่ว ความไม่หลง และปัญญาอันเห็นชอบเป็นต้น ชื่อว่ามหาบุรุษ โดยในอื่นได้อีก เช่น เพราะมีจิตหลุดพ้น เพราะเจริญสติปัฏฐานสี่ จนหลุดพ้นจากอาสวะดังนี้ พร้อมกับเวลาจบพระคาถา ธรรมจักษุอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน เกิดขึ้นแล้วแก่เทวดาและมนุษย์หลายพัน มีฉันทะร่วมกัน มีความเพียรร่วมกัน มีความประสงค์ร่วมกัน มีการอบรมวาสนาร่วมกันกับติสสะเมตเตยะพราหมณ์นั้นว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา และจิตของติสสะเมตเตยะพราหมณ์นั้นพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น หนังเสือ ชฎา ผ้าคากลอง ไม้เท้า ลักจั่นน้ำ ผมและหนวดหายไป พร้อมกับการบรรลุพระอรหันต์ เป็นภิกษุครองผ้ากาสายะเป็นบริขาร ทรงสังฆาติ บาตรและจีวร นั่งประนมอัญชลี นมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ประกาศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี